แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงเด่นดังที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็คือภูเขาไฟกระโดงครับซึ่งปัจจุบันมีฐานะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับภูเขาไฟกระโดงในปัจจุบันยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับเพราะได้มีการสร้างทำพัฒนาปรับปรุงให้มีอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นมาอย่างต่อเนื่องจะเป็นอย่างไรวันนี้มาชมกันครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์มาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมโดยรอบภูเขาไฟกระโดงให้มีทางลาดเชื่อมโยงเส้นทางเที่ยวชมธรรมชาติได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นรวมถึงการจัดทำที่จอดรถและการติดตั้งป้ายสัญลักษณ์อีกทั้งห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นทั้งในจุดจอดรถและจุดเที่ยวชมธรรมชาติบนเขากระโดงอีกด้วยครับ นี่ครับใครที่ได้มีโอกาสมาบุรีรัมย์นะครับต้องอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับต้องมาเที่ยวชมธรรมชาติปากปล่องภูเขาไฟหลายแสนล้านปีแล้วก็ยังมีอารยสถาปัตย์เชื่อมโยงทั่วถึงให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวชมได้โดยเสมอภาคกันเลย ปกตินี่ทางลาดมาตรฐานขนาดนี้นี่ผมเข็นเองได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกลงมาโปรยปลายก็ต้องให้นี่ผู้ช่วยทูตของเรามาช่วยเข็นเพื่อความสะดวกปลอดภัยเพราะอาจจะลื่นนะเพราะเป็นไม้เห็นไหม โอ้แล้วดูฮะที่เขากระโดงธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนี่ขนาดผมถ่ายรายการไปเนี่ยก็ไม่มีเนี่ย ผีเสื้อตัวน้อยๆมาเป็นกำลังใจเนี่ย แม่นี่ครับถือว่าเป็น Amazing เมืองปราสาทหินถิ่นเซาะกราวกันเลยทีเดียวนะครับกับอารยสถาปัตย์ที่เขาทำแบบจัดเต็มจริงๆตั้งแต่ที่จอดรถทางลาดและทางลาดนี่ไม่ใช่มีแค่จุด2จุดนะเขาใช้หลักคิด Friendly Design ให้ทุกจุดทุกที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลจริงๆดังนั้นเนี่ยทางลาดตรงห้องน้ำก็มีทางลาดตรงจุดถ่ายรูปชมวิวก็มีแล้วก็ไม่ใช่ทางลาดชันนะแม้ว่าจะอยู่บนภูเขานะเป็นชัยภูมิที่ยากในการที่จะทำอารยสถาปัตย์ได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ได้แต่ที่นี่เขาก็ทำได้นี่ฮะทางลาดเชื่อมโยงไปได้ทั่วนะครับ เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็น รวมไปถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กใช้รถเข็นเด็ก เริ่มจากลานจอดรถด้านหน้าทางขึ้นเขากระโดง ซึ่งมีห้องสุขา friendly design ไว้ให้บริการ และมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดชมวิว ที่ศาลาริมอ่างเก็บน้ำวุฒิสวัสดิ์จากนั้นท่านก็สามารถนำรถยนต์ส่วนตัว ขึ้นไปยังจุดชมวิวปากปล่องภูเขาไฟ และขึ้นไปชมวิวธรรมชาติ พร้อมกราบนมัสการขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือพระสุภัทรบพิตรบนยอดภูเขาไฟกระโดงได้ โดยสะดวกและปลอดภัยครับ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Tourism for All นะครับพร้อมที่จะมีการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวกับคนทั้งมวลนะครับ เราก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการให้ทุกคนและทุกท่านนะครับ สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว และก็เข้าถึงสินค้าบริการของการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ปัจจุบันนะคะเราเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้ต่อไปการท่องเที่ยวของบุรีรัมย์หรือทุกๆที่ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็จะมีการพัฒนาเพื่อส่งเสริมอารยสถาปัตย์แด่คนทั้งมวล ไม่ว่าคุณจะเป็นใครสถานภาพไหน ผู้พิการคนสูงวัย ก็เรียนเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยอารยสถาปัตย์
ส่วนข้อแนะนำในการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ที่เขากระโดง ก็มีเรื่องทางลาดที่ยังมีความสูงชันเกินไปในบางจุด ควรต้องปรับทางลาดให้ได้มาตรฐาน 1:12 ครับ รวมไปถึงห้องสุขาสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็น ที่ควรปรับตำแหน่งและทิศทางการติดตั้งอ่างล้างมือ และราวจับใหม่นะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานของผู้ที่ใช้รถเข็นมากยิ่งขึ้นครับ
เราได้ปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นป้ายการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ให้คนได้รับรู้และเข้ามาใช้ประโยชน์ ก็จะเหลืออยู่บางส่วนที่ยังไม่ได้เชื่อมโยง อันนี้เพิ่มเติมความสวยงามคือบริเวณที่จะเชื่อมต่อกับบริเวณลานเพื่อให้มีมุมมองใหม่ๆนะครับ สวยงามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จุดทางขึ้นบริเวณปากปล่องนะเราทำทางลงไปแล้วครับ ก็จะทำให้รถเข็นหรือว่าผู้ที่สูงอายุได้รับความสะดวกมากขึ้นในการขึ้นและลง
นี่แหละครับ อีกหนึ่งสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่ล้ำค่าน่าสนใจ แล้วก็มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้ที่นี่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ